นี่ โทรศัพท์อ่ะแกะมาแล้ว ของไผ่บัว
ซี คิว แจมโบรี ซี คิว แจมโบรีนี่คือเด็กหญิงอินชลิตาวรรัตน์ชัยสารชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเนตรนารีโรงเรียนบ้านหนองยาง ออกอากาศจากโรงเรียนบ้านหนองยางอำเภออาจสามารถจังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
กิจกรรมการชุมนุม
โทรศัพท์เครื่องนั้นล่ะเครื่องที่เก็บได้อยู่
ใครรับสัญญาณ
นานๆล่ะเสียน้ำไป จักมือละบัว จักอาทิตย์หรือจักเดือนละบัว เดี๋ยวจะติดตามหาเจ้าของต่อไปแล้วก็ซิมโทรศัพท์ก็มี ก็จะหาเจ้าของต่อไป
ซี คิว แจม
เอาตอนนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
นี่คือเด็กหญิงอภิสรา
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เนตรนารี
เอาไปตากแดด
บ้านหนองยาง
นี่
ออกอากาศจากโรงเรียนบ้านหนองยางอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเนื่องในกิจกรรมชุมนุมลูกเสือ
เอาไปตากแดด เพื่อ
ออกอากาศ
ไล่ความชื้นทำความสะอาดเรียบร้อย อ่าแล้วเราจะประกอบแล้วก็ลอง ประจุแบตเตอรี่ชาร์จพลังงาน และทดสอบเปิดเครื่องดูว่าจะใช้ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็พอ เท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ